ก็จะตัดกะเพราแบบไม่ยั้งมือเลยนะคะ เพราะว่าออเดอร์ทั้งหมดนะคะ 100 กรัมค่ะทุกคน คนตัดผักก็มีความสุขค่ะ มันหอม หอม
알았어, 조금 더 있어.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะคะ เป็นวันหยุดของพวกเราซอก็จะตัดผักขายอีกแล้วค่ะ ตัดให้หมดเลยค่ะทุกคน ก็มีออเดอร์สั่งเข้ามาหมดแล้วนะคะ ก็มีผักหลายชนิดเลยงั้นเดี๋ยวทุกคนมาตัดผักกับซอนะคะ ตัดกันเลยเป้ามาชิจ๊ะ
시작!
พี่ชินกำลังตามมาค่ะพี่ชินเข้าแถวนี้นะคะก็จะเป็นแมงลักหมดเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นผักบุ้ง อันนี้กะเพราโหระพา แล้วก็มีโหระพากะเพราตรงนู้นแล้วก็แมงลักอีกค่ะ เดี๋ยวจะมีแปลงข้างนอกอีกนะคะ อีก 2-3 แปลงค่ะ เดี๋ยวจะพาตัดให้หมดเลยค่ะโหระพาแมงลักนะคะ เราจะตัดคล้ายๆกันนะคะ ทุกคนให้ดูไล่ไป เราก็จะตัดระหว่างนี้นะคะ แล้ว2ยอดเล็กๆเนี้ย2ยอดเล็กๆเนี้ยก็คือเหลือไว้ตัดตรงช่วงนี้ค่ะ แล้วไอ้2ยอดเล็กๆที่อยู่ข้างๆเนี่ย อีกแป๊บเดียวค่ะ มันก็จะยืดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะได้ตัดอีกเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้มันเล็กไปเราก็ไม่ต้องตัดนี่ค่ะ ทิ้งยอด2ยอดนี้ไว้ แล้วก็เราก็จะได้ความยาวประมาณนี้ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราเริ่มตัดกันเลยนะคะ เราจะเริ่มลุยแล้วนะคะ นี่เป็นแมงลักจ้า ยาวมากเลยจ้ะสวยมากเลยจ้า มีคาเวลาแห้ง เสร็จแล้วนะคะ คราวนี้ก็จะมาเก็บลูกมะระค่ะมะระก็ได้ไม่เยอะค่ะ ประมาณ5กิโลนะคะ เดี๋ยวก็จะเก็บให้หมดเลยจ้ะ นี่ค่ะ มะระสวยๆจ้า เก็บเสร็จแล้วจ้า คราวนี้เหลือยอดนะคะ ยอด4 กรัมจ้า
예, 예.
ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่สวนข้างนอกแล้วนะคะสวนที่อยู่ในเฮาส์ตัดเสร็จหมดเรียบร้อยเกลี้ยงเก่าเลยค่ะ ตอนนี้เรามาต่อกันข้างนอกนะ ก็8 โมงแล้วค่ะ8 โมง 30 นาทีแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงนะ พากันตัด1 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวจะกินข้าวกันแล้วค่ะ พักเบรกกินข้าวนะคะ พี่ชินกำลังไปซื้อเบอร์เกอร์ค่ะ เบอร์เกอร์ในตลาดนะคะ แฮมเบอร์เกอร์ ซอก็จะตัดผักรออีกค่ะ ไปลุย 시작
시작.
짝
고!
엄마 지금 안 배고파?
안 배고파. 엄마 괜찮아.
นี่กะเพราจ้ากะเพราหอมๆจ้า
กะเพราจ้า
กะเพราหอมๆ
폰.
พี่ชินก็โทรไปสั่งเบอร์เกอร์แล้วค่ะ เขาทำเสร็จแล้วเราค่อยจะขับรถไปเอานะคะ
폰.
ต้องไป
ต้องไปแล้วเหรอโอปะ
ไปกันนะคะ
갔다 오세요.
ค่ะ เรานะคะก็จะตัดกะเพราแบบไม่ยั้งมือเลยนะคะ เพราะว่าออเดอร์ทั้งหมดนะคะ100 กรัมค่ะทุกคน100 กรัม ซอก็จะพยายามทำให้มันถึงนะคะ ตัดให้หมดเลย
เลย
สวยมากเลยจ้ะกะเพราสวยมาก
สวยมาก
สวยมากๆ
มากมาก
กะเพราหอมๆจ้า สวยมากเลยนะคะ คนตัดผักก็มีความสุขค่ะ มันหอม หอมติดมือซอเลย
알았어, 엄마 가져가. 엄마 가져가. 응?엄마 가져가.
เอาเสร็จแล้วคราวนี้มาต่อกันที่ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง40 กิโลค่ะ วันนี้ ตัดให้หมดเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ เด้ 왔어요 โอเค ผักบุ้งขัดปลาผักมกจ้า
이거 엄마, 오빠, 이거 오빠.
อันนี้คืออะไรคะ อันนี้กุ้ง
어, กุ้ง สองอัน
ค่ะ มีกุ้ง อันนี้ของ อันนี้อะไรคะ
아우려.
ดูค่ะ วาซาวาซา แค่มองมาใส่นี่ค่ะ มือซอก็ดำหน่อยนะคะ ตัดผักมา นี่จ้า
이거.
ไม่ใส่ค่ะอีตาเบอร์เกอร์นี่ค่ะของซอเบอร์เกอร์กุ้งจ้า
응, 자.
나 이런 거 못 먹잖아. 됐어?
맛있어?
배꼽 뺐어, 그냥.
ตอนนี้ก็ตัดผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวซอจะพาไปดูนะคะ ว่ามีผักอะไรบ้าง เยอะมากเลยจ้า อันนี้เป็นยอดมะระนะจ๊ะ อันนี้เป็นมะเขือค่ะ มะเขือจากสวนของพี่ซอนะคะ ฝากขายจ้าแล้วก็ถั่วค่ะของพี่เหมือนกันนะคะ นี่มะระจ้ามะระจากสวนค่ะเก็บหมดแล้ว ส่วนนี้ก็เป็นกะเพราค่ะกะเพราสวยมากเลยนะคะ ตรงนู้นก็เป็นกะเพราค่ะ มะเขือเทศจ้า เก็บให้ลูกค้าลูกค้าสั่ง2-3คนนะคะ แล้วก็กระเจี๊ยบเขียว ผักบุ้งค่ะ ผักบุ้งนี้เดี๋ยวจะมาคัดกันอีกนะคะ คัดเอาอันแก่ๆออกนะคะ แล้วก็ตัดช่วงล่างออกค่ะ แล้วก็ทำเป็นถุงละ1 กิโลครึ่งกิโล ส่วนนี้ก็จะเป็นใบแมงลักนะคะ แมงลักหมดเลย อันนี้โหระพาจ้า
조금만
กะเพราหอมๆจ้า
과연 이건 몇 개 야? 이건 몇 개야? 몇 개?
อีกก็10 20 30 40 50 60 70 80 90 93เก๋อะป่ะ
83?
93คู่3
93?
23.
เด็กคู่13เก๋
이거 엄청 많이?
<laughs>
모질라겠네.
โอเค
13?
93.
63.
คู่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 อา
93.
9, 9,
หบอาหบ
93.
90, 9.
그래 요.
9, 9, 9.
อีกจุกกุมแพ็ก
알았어, 조금 더 있으면 되겠네.
아빠 이거 아까 거랑 틀린 거야.
어.
เช็คเช็คเช็ค
그래서 못 잖아.
ก็เก็บผักบุ้งตอนเช้าเลยนะคะ เก็บวันจันทร์ส่งวันจันทร์นะคะ ทุกคนไม่ผักบุ้งนี่ไม่ได้เก็บแช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เก็บเสร็จก็ส่งเลยค่ะ ผักบุ้งทั้งหมด 40 กิโลจ้า รอบนี้มีของแถมนะคะ มีมะเขือแถม มีแมงลักแถมค่ะ เพราะว่ามะเขือจากสวนของพี่สาวซอนนะคะเก็บมาให้ซอเยอะเลย ซอก็แถมให้กับลูกค้านะคะ นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็มะเขือเทศจ้าส่วนนี้ก็เป็นมะระค่ะมะระนะคะ ถุงละ1กิโลกับยอดค่ะมะเขือนะคะ ถุงละครึ่งกิโลแล้วก็ถุงละ1กิโลจ้า ส่วนนี้เป็นใบแมงลักทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นโหระพานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกะเพราค่ะ เป็นผักที่เราเก็บเมื่อเช้านะคะ แล้วก็แพ็คใส่ถุงทำเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ขนเข้ามาในห้องนะคะ เป็นร้านอาหารเปิดแอร์ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะเอามาแพ็คลงกล่องนะคะ เยอะมากเลยค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้วนะคะ เก็บผักแพ็คผักตั้งแต่ตอน 7 โมงเช้าค่ะ อ่ะ คราวนี้มาต่อนะคะ แพ็คใส่กล่องค่ะ วันจันทร์จะเป็นวันหยุดของพวกเรานะคะ หยุดไม่ทำร้านอาหาร1วันค่ะ ที่ร้านอาหารจะปิดทุกวันจันทร์นะคะ ปิดเพื่อที่จะได้มีเวลามาตัดผักส่งผักให้ลูกค้าอย่างเช่นวันนี้ค่ะ เราจะได้มีเวลาอย่างเต็มที่ค่ะ แพ็คของเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักนะคะ ก็เก็บวันนี้เสร็จเลย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ผักเก็บวันนี้หมดเลยนะคะ เก็บแล้วก็ส่งเลย แต่ส่วนมะเขือเก็บไว้ตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนนะคะทุกคนนะคะมะเขือจากสวนของพี่นะคะมาฝากขายนะคะ
아 차 갑 요.
วันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ